สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุสมีนีลาเตนักวิชาการแรงงาน รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นวิทยากรอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ เกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงานด้วยมาตรฐานแรงงานไทยของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มัสยิดบ้านปิเหล็งใต้หมู่เจ็ด ตำบลมะระโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาสค่ะ และมอบหมายนายซอฟวันอาแวนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมการปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกประจำเดือนมกราคมครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดโดยมีนายบุญพาด รักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานและร่วมเป็นเกียรติในการฝึกอบรมการติดตั้ง จี พี เอส กับเครื่องยนต์ ให้แก่กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมกราคม โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานค่ะ ต่อมานางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายหัวข้อขอบเขตความสำคัญของโครงการโรงงานสีขาวและระบบการจัดการมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการในการประชุมเชิงปฏิบัติการสถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนราธิวาสประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในช่วงบ่ายนางรัชนีเวชสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดตลาดยิ้มได้ณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาจังหวัดนราธิวาสโดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานพิธีเปิดค่ะ และมอบหมายนายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบห้า นราธิวาส เข้าส่งเสริมแนะนำสภาพการจ้างการทำงานสถานประกอบกิจการ ให้ดำเนินการติดตามสถานประกอบกิจการที่อยู่ในข่ายบังคับตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวน สอง แห่ง เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที นายซอฟวันอาเวนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงศักดิ์แสงสุวรรณนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดนราธิวาส จัดประชุมพบปะกลุ่มประมงพื้นบ้าน กลุ่มชาวประมงชายฝั่งกลวจิ โดยมีพลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองเป็นประธานค่ะ ในสัปดาห์นี้มีเรือประมงที่แจ้งเข้าออก ณ ท่าเทียบเรือประมงจังหวัดนราธิวาส แจ้งเรือเข้า สามสิบสี่ ลำ ลูกเรือรวม หนึ่งร้อยสิบหก คน แจ้งเรือออก สามสิบแปด ลำ ลูกเรือรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมด พบว่ามีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งนี้ไม่มีการรับรายงานตัวของลูกเรือประมงแต่อย่างใดค่ะ และในสัปดาห์นี้มีการรับคำร้องลูกจ้างจำนวนหนึ่งราย และดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์จำนวนห้าราย เป็นเงิน สองหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาท ซึ่งในการให้บริการเปิดให้บริการโดยไม่มีพักกลางวันค่ะ ด้านการพัฒนาบุคลากรและการเข้าอบรมสัมมนาเพื่อนำมาพัฒนาการให้บริการแก่นายจ้างและลูกจ้างในจังหวัดนราธิวาสได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวรุสมีนีลาเตะ นายสิทธิพัฒน์ครุฑคง และนางสาวทันทิมายิ้มละไมนักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมสัมมนาเชิงวิชาการแบบออนไลน์หัวข้อ จปน้องใหม่ต้องทำอะไร เริ่มต้นที่กฎหมาย โดยมีนายสุรเดชสุวรรณชาตรี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกฎหมาย มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นวิทยากรการบรรยายผ่านโปรแกรมซูมค่ะวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางอรุณียอดพรหมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตร หัวหน้างานศักยภาพสูง ในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายซอฟวันอาเว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรพัฒนาศักยภาพหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมในรูปแบบ อี เลิร์นนิง ค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวแช่มชื่นหน่อแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวแก้วตาเด่นแดนไทย นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงเกณฑ์มาตรฐานยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านโปรแกรม ซูม ค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ